สวัสดีค่ะ อีแตนอู่กิจเจริญยนต์การช่างอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้นะคะจะมาส่งงานนะคะรถอีแตนเก่านะคะ รายการรายละเอียดนะคะ การทำคันนี้ก็จะมีวางเครื่อง แปดแปด ธรรมดานะคะ ติดตั้ง
เดี๋ยวผมบอกพี่ก่อนนะเดี๋ยวจะเข้าใจกันผิดเดี๋ยวจะหาว่าเอาบอกมาแล้ว
ตัวปั่น power นะคะคันนี้แล้วก็มีติดตั้งกระจกมองข้างนะคะ กระจกหน้าอะคริลิกนะคะ
เบรก ติดตั้งเบรก
ด้านหลังก็ตีกล่องปิดให้เรียบร้อยนะคะมีเกจ
กับคำว่าให้ล้างเบรกใหม่ทั้งหมดเวลามันเอามาฟอกกันนะ
ความร้อนนะคะ
ว่าติดเบรกแล้วก็
ให้ด้วยนะคะพร้อมเสร็จสรรพนะคะ
ล้างอ่าล้าง แต่ว่าถ้าติดก็คือ
อันนี้เราตีปิดกล่องหลังให้เรียบร้อยนะคะ
ผมติดดูระบบลมได้เบรกอยู่เบรกติดเดียวจึ๊ก
อันนี้ลูกค้าให้ทำสวิตช์ไฟให้ใหม่ด้วยนะคะ
นั่นคือ ระบบเบรกของผมที่ติดอะไรคือครบ
จากโดนด้านล่างนะคะมันเป็นสวิตช์
เพราะว่า ลูกค้าบาง
ที่คอพวงมาลัยนะคะ ติดตั้งระบบเบรกลมนะคะ ถังน้ำมันก็เป็นถังน้ำมัน หกสิบ ลิตรค่ะ อันนี้ก็ทำสีใหม่ทั้งคันนะคะ อันนี้สีที่ลูกค้าเลือกไว้นะคะ บังโคลนหลังด้านหลังสองข้างนะคะ ลูกค้าสั่งให้ทำใหม่พร้อมติดตั้งบังฝุ่นนะคะ ไฟท้ายนะคะจากจากเปลี่ยนจากอันเดิมนะคะ ให้เป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ บังฝุ่นสวยงามนะคะ เป็นสีใหม่ทั้งคันนะคะคันนี้ บังฝุ่นหน้าหลังนะคะ ลูกค้าให้ทำใหม่ทั้งหมดนะคะ นี้หม้อลมเบรกนะคะ ด้านหลังคานะคะ หลังคาลูกค้าก็สั่งทำเพิ่มนะคะ สั่งทำเข้าไปนะคะ มีจากหลังคาเดิมเป็นผ้าใบนะคะ ตอนนี้ก็ทำเป็นหลังคาเหล็กเรียบร้อยนะคะ ส่งงานนะคะ ลูกค้ามารับรถกลับบ้านแล้วนะคะ เรียบร้อยสวยงามกลับบ้านได้ค่ะ มาเราทันเทสระบบกันนะคะ
ส่งงานวางเครื่อง อีซูซุ แปดสิบแปด แรงนะคะ
อันนี้ตอนลูกค้านำมาทำนะคะ ก่อนทำนะ เดี๋ยวเรามาชมตอนที่เสร็จกันแล้วนะคะ ภาพนิ่งกันดูบ้างนะคะ ว่าจะออกมาได้สวยขนาดไหนค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะนำรถเก่านะคะ มาเปลี่ยนเครื่องนะคะ เปลี่ยนแหนบ เปลี่ยนเกียร์ ซ่อมเกียร์นะคะ วางระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกลม ระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ หรือว่าทำสีใหม่นะคะ ทำเกี่ยวกับรถอีแตนต่างๆนะคะ อยากปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามหรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า ค่ะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะคะ หรือสามารถติดตามที่ Facebook TikTok YouTube นะคะ ที่อีแตนอู่กิจเจริญยนต์การช่างค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาชมผลงานนะคะ ที่อู่ก็สามารถเข้ามาได้เลยค่ะ ร้านหาง่ายๆนะคะ อยู่ติดสีเลนเลย พบกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยฝากด้วยนะคะ